หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะโอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง สวัสดีครับ ทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ